อืมคำมาพอกไส้เป็นการเป็นงานเด้นะ มัดได้สายสิญจน์
ขังพร้อมเลย
อ่า ฮะ
ขังพร้อมเลยพอใส่มา
บ่
สวดที่ที่โถพร้อมเลย
สวัสดีที่พิสูผมบ่
โอ้
วันที่สามสิบนะ
โอ้ยสวดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
มาพร้อมเลย
แล้วขึ้นมาสวยงาน วัดผาพยอม นี่แล้วก็ประลัมพิธีนะครับประลัมพิธี วันที่สามสิบ กำลังตกแต่งอยู่ครับภายอันทางบก กำลังตกแต่งอยู่ นานี่แหล้วนาซุ้มนี่ละซุ้มประตู ใหญ่ของวัดผาพยอมนี่ละนะพอใส่กำลังการ บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแด่ จังหันย่ำเสาแด่ ฟังเทศแด่ วันที่สามสิบที่ละฮอดนี่ละ เชิญชวนญาติธรรมเด้อมาหลวม งาน
ผาขยอมวัดผาขยอม
วัดป่าพยอม
ขังเลยขังเลย
นี่ก็ญาติโยม มาจากบ้านท้าเนี่ยท่าสะอาดนี่เพิ่นก็กำลัง
ถ้าสะอาดเล่าคุมันเด้อ
ซอยเดช ท่าสะอาดเรามัน
มาปลูก
นะ
ฝ่ายปลูกได้ช่วยกัน
นี่ ช่วงบ่ายได้เลยเล้งเฮิร์ตแล้วภายใน วันที่ยี่สิบเก้า เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วมื้ออื่นนี่นะวันที่ยี่สิบเก้า แต่ว่าเป็นมื้อเตรียมงานมื้อสุดท้าย เรียบร้อยวันที่สามสิบเป็นมื้อ ทำบุญทำบุญแล้ว ยามเช้า แล้วก็บวงสรวงพระท้าวเวสสุวรรณแด่ ครับนี่ก็กำลังเตรียม หน้าซุ้มนี่ หน้าปลายวัดผาพยอมนี่ ทางญาติโยม ประเทศ ภูพานะครับโอ้สวยงาม ฝีมือได้นี่ ฝีมือ เออคือเงียบแท้อันไอ้มาเถ บ่ สงครามคือเงียบแท้ ขาลงบ่ แล้วมาเลาะเลาะเบิ่ง งานนี่ เออ
แล้วตีกูคดมันยังโคเลย
ไปบ่
อาจารย์ฮาเซ่เขาว่าปืนละปืนนึง
นี่เต็นท์เต็มหน่วยการบ่ครับนี่ เต็นท์อำนวยการบ่นี่นะ โอ้ฝีมือผมเบิ่งแล้วฝีมือขนาดอัน ผุพาน่ะ ประดับโต๊ะ
ไถทิ่มเลยว่าแต่มันบ่ทันไปไถตู่เลยที่ แดดลำมันมันก็กวนอยู่
ช่วงบ่ายก็มาเลาะเบิ่ง แมคโครเฮ็ดโรงทานเด้นี่ อากาศก็คือเย็นๆนี่ละ อ่าฝนจะตก
กินข้าวค่ะ
อ่า อ่าเชิญแซ่บ ตกค่ำเย็นๆอากาศเย็นๆเริ่มงานเฮาเนาะ ได้งานแล้วเด้ ทำงานก็ใครๆได้ละ
ตะปูซื้อมาแพงๆมาตอกเล่นนะ
อากาศเย็นๆแล้ว
ว่าเดี๋ยวให้เจ้าเอาซะมาตอกอีกแค่ บักนิ้วบักนิ้วนึง
บานใหญ่ <laughs> บานใหญ่ เห็นคลิปเห็นคลิปบ่าวภูไทบ้านแวงก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อ กดถือจือกดติดตามมาแน่ <laughs> บ่าวภูไทบ้านแวงได้นี่
บ่าวผู้ไทยว่าติ
เออ <laughs>
ผู้นี้ก็มาแตะไกลอยู่บ่มาตะวันแวงก็ได้
ไกลอยู่บ่
แม่ก็เลยซื้อดาวมาจาก
<laughs> คนท้องบ่
โพนทอง
โอ้เห็นเห็นอยู่ดอกอันถ้ากดอัน เบิ่งช่องบ่าวภูไทบ้านแวง เออ
โพนทองน้องพอก
เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ กดติดตามมาได้ ทำคำมาให้เต็กได้งาน ครับช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ